รองว่าประชาชนได้เห็นแน่ว่าโครงการนี้เกิดสมัยท่าน นะครับ จะเป็นโครงการร่วมกัน นะครับ มันเป็นการพัฒนาทั้งเกาะภูเก็ตเลยว่าเนี่ยเราทำ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดประชุมศูนย์เครือข่ายเพื่อแก้ไขปัญหาและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นจังหวัดภูเก็ตครั้งที่สามปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายไพบูลย์อุปติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานการประชุมศูนย์เครือข่ายเพื่อแก้ไขปัญหาและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตคลินิกเซ็นเตอร์ครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีนายสรธรรมจินดารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนายมานพลีลาสุธานนท์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยคณะทำงานและเครือข่ายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดภูเก็ตตลอดจนหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตการประชุมศูนย์เครือข่ายเพื่อแก้ไขปัญหาและส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาท้องถิ่นของจังหวัดภูเก็ตภูเก็ตคลินิกเซ็นเตอร์ครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้มีการเสนอเพื่อพิจารณาการประสานแผนพัฒนาสามปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมทั้งเรื่องสืบเนื่องการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำการก่อสร้างถนนใต้แนวสายส่งไฟฟ้าแรงสูงและโครงการคลองช่วยน้ำไส้จังหวัดภูเก็ตนายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวถึงการประชุมในครั้งนี้ว่าเพื่อเป็นการหารือร่วมกันว่าในปีหน้านั้นงบประมาณต่างๆและแผนปฏิบัติการความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางเทศบาลอบต.การไฟฟ้าหรือการประปาทางหลวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมีการประสานแผนร่วมกันในเรื่องต่างๆเพื่อการแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนสำหรับสิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ศึกษาแล้วและกำลังอยู่ในขั้นตอนการออกแบบเพื่อจะได้มาซึ่งแบบและงบประมาณในการเตรียมความพร้อมเพื่อการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำหนึ่งตำบลหนึ่งแหล่งน้ำซึ่งได้ทั้งหมดจำนวน สิบเจ็ด แห่งทั่วทั้งเกาะภูเก็ตเป็นแหล่งน้ำสำคัญของทั้งสามอำเภอคืออำเภอถลางอำเภอกะทูและอำเภอเมืองรวมไปถึงโครงการคลองซ่วยน้ำไส้
ในวันนี้ค่ะ มีความคืบหน้าจากคราวที่แล้วยังไงคะ
<coughs> คือการวัตถุประสงค์ในการประชุม Clinic Center นะครับเราเชิญ หน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็องค์กรปกครองส่วนภูมิภาคนะครับมาประชุมกันว่า ในปีหน้าเนี่ย งบประมาณต่างๆนะครับแล้วก็ แผนความร่วมมือกันนะครับแผนปฏิบัติการของเราเนี่ยระหว่างท้องถิ่นด้วยกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบต.หรือว่าทางไฟฟ้าประปานะครับ ทางหลวงนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ยน่าจะ ประสานแผนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับเพื่อทำแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ศึกษา <coughs> เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ในขั้นตอนการออกแบบนะเพื่อจะได้มาซึ่งซึ่งแบบและงบประมาณ นะครับในการ เตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาเรื่องของหาแหล่งน้ำหนึ่งตำบลหนึ่งแหล่งน้ำ เราได้ทั้งหมด สิบเจ็ด แห่งด้วยกันทั่วทั่วทั้งเกาะภูเก็ตนะครับจะเป็นแหล่งน้ำที่สำคัญของ ทั้งเกาะภูเก็ต <coughs> ทั้งสามอำเภอนะครับอำเภอถลางอำเภอกะทู้อำเภอเมือง เอ่ออย่างที่สองคือคลองสวยน้ำใสนะครับเป็นโครงการที่ เราพยายามอนุรักษ์คลอง ระบายน้ำนะครับเพื่อระบายน้ำไปสู่ทะเล นะครับแก้ปัญหาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะครับ นี่คือ งบประมาณที่เราตั้งเอาไว้เพื่อทำการศึกษาและออกแบบ คลองระบายน้ำต่างๆนะครับเพื่อให้ มีการอนุรักษ์ให้กับคนรุ่นหลังนะครับสองโครงการใหญ่เราได้แจ้งที่ประชุม นะครับ สิ่งที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลกับอบต.แจ้งมา อย่างเช่น เทศบาลฉลองเนี่ยแก้แจ้งเรื่องของความเดือดร้อนเรื่องของประปา งบประมาณประมาณเจ็ดล้านกว่านะครับก็คิดว่าจะรีบบรรจุเข้างบประมาณทันทีนะครับในปีหน้านี้ นะครับ เรื่องของ พื้นที่สีเขียวนะครับ สถานที่ออกกำลังกายนะครับพยายามจะหาให้ทั่วทั้งเกาะภูเก็ตนะครับ <coughs> สนามฟุตบอล นะครับกำลังพูดคุยกันอยู่เพื่อให้ได้มาซึ่งแบบแล้วก็สถานที่และงบประมาณ การแก้ปัญหาทั้งเกาะภูเก็ตอย่างนี้นะครับจะจะทำให้เกิดความร่วมมือที่ดีต่อกันนะครับงบประมาณต่างๆอย่างเช่นงบที่ไม่มากนักนะครับได้แจ้งทางเทศบาลวิชิตยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเกาะกลางถนน ที่บริเวณ เขาเรียกอะไรที่ จิวเวลรี่บางถลางจิวเวลรี่นะครับที่เป็น เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและตอนนั้นจะรีบทำเดิมเกินให้นะครับเทศบาลวิชิตรับไปนะครับ ก็คิดว่าปีหน้านะครับเราจะรีบเสนองบประมาณเข้าสู่สภาเมื่อมีการเลือกตั้งสจ นะครับอันนี้เป็นโครงการที่เรารีบทำแผนแล้วก็ทำงบประมาณร่วมกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางด้านนายสมแอสำราญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเชิงทะเลกล่าวว่าในการประชุมวันนี้ตนได้นำเสนอโครงการเกี่ยวกับสุขภาพของชุมชนคือการก่อสร้างสนามกีฬาการก่อสร้างสวนสุขภาพและสถานที่นันทนาการสำหรับคนในพื้นที่ชุมชนตำบลเชิงทะเลจึงได้นำเสนอรูปแบบงบประมาณโดยเฉพาะการออกกำลังกายในลักษณะของครอบครัวคือคนในครอบครัวตั้งแต่ผู้สูงวัยวัยกลางคนและเยาวชนสามารถใช้พื้นที่เดียวกันในการออกกำลังกายและใช้พื้นที่นันทนาการได้ทั้งหมดซึ่งจากการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้อนุมัติการก่อสร้างสนามฟุตบอลในพื้นที่ตำบลเชิงทะเลจะทำให้การขยายในเรื่องของกิจกรรมกีฬาสามารถที่จะไปสู่ชุมชนได้มากยิ่งขึ้นในอนาคต
วันนี้ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมประชุมกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ก็คือได้นำเรื่องโครงการที่จะนำเสนอท่านเกี่ยวกับ สุขภาพของชุมชน คือการก่อสร้างสนามกีฬา การก่อสร้างสวนสุขภาพและการก่อสร้าง สถานที่นันทนาการสำหรับคนในชุมชนพื้นที่ตำบลเชิงทะเลนะครับได้ นำเรียนรูปแบบแล้วก็ลักษณะงบประมาณเสนอท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดในการประชุมภูเก็ตคลินิกเซ็นเตอร์วันนี้ ซึ่งท่านนายกเองก็ได้เห็นภาพประกอบในการนำเสนอท่านเองก็มีความหวังว่าอยากให้คนในชุมชนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับโดยเฉพาะการการออกกำลังกายในลักษณะของครอบครัวนะครับก็คือนั่นหมายความว่า คนในครอบครัวตั้งแต่ คนสูงวัยนะครับวัยกลางคนแล้วก็เยาวชนเนี่ยสามารถใช้พื้นที่เดียวกันเนี่ยในการออกกำลังกายในการร่วมกัน ใช้พื้นที่ในการนันทนาการได้ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเล็งเห็นว่าการปรับปรุง นะครับพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะหาดสุรินทร์เนี่ย ซึ่งได้ได้นำเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสนามกีฬา การสร้างสวนสุขภาพให้กับแหล่งชุมชนเนี่ยซึ่งเป็น โปรเจกต์ pilot หรือว่า pilot project ของเราที่จะนำเสนอให้กับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งท่านเองก็เห็นช่วยเห็นด้วยในโครงการนี้ครับ ตามที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ อนุมัติงบประมาณในการก่อสร้างสนามฟุตบอลที่กำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งบอกว่า ในอนาคตเนี่ยการขยายในเรื่องของกิจกรรมกีฬาเนี่ยมันสามารถที่จะไปสู่ในชุมชนได้มากขึ้น นะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญจากตัวอย่างที่เห็นในปัจจุบันก็คือการแข่งขันกีฬาเยาวชนประเทศไทยเนี่ยมันกระจุกอยู่ในเมืองใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่า ใน อบทหรือว่าอบตเทศบาลในที่มันอยู่นอกจากเขตชุมชนเมืองเนี่ย ถ้าเรามีสนามกีฬาเนี่ยเราสามารถที่จะมีกิจกรรมตรงนั้นได้เพราะฉะนั้นการสร้างสนามกีฬาฟุตบอลที่อบจสร้างให้เนี่ย เป็นเรื่องที่ดีครับ ที่จะขยายการกีฬาสู่ชุมชนได้ดีด้วย
เป็นไปได้ไหมคะอนาคตอาจจะมีการทำสนามฟุตบอลกีฬาในร่ม
ก็เป็นไปได้ครับท่านนายกบอกในที่ประชุมว่า อยากจะให้แต่ละอบตเทศบาลเนี่ยมีสนามกีฬาในร่ม นะครับนั่นก็หมายความว่าเป็นเป็น academy ด้วยเป็นอะไรด้วยนะครับซึ่งซึ่งเรานำนโยบายของท่านนายก ไปปรับแบบ ในในสนามกีฬาที่เราอยากจะทำเนี่ยให้ถูกใจท่านมากขึ้นก็คือนั่นหมายความว่าเป็นสนาม indoor ในร่มนะครับ ซึ่งงบประมาณถ้าเกิดตรงใจท่านน่ะผมว่า ในการอนุมัติงบประมาณเนี่ยน่าจะรวดเร็วขึ้นแล้วก็เราก็เป็นประโยชน์กับชาวบ้านมากขึ้นนะครับเพราะสิ่งที่ท่านท่านคิดอ่ะ สิ่งที่ท่านอยากจะเห็นก็เป็นประโยชน์ของชาวบ้านเหมือนกัน